มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยืมได้ 50,000 ผ่อนคืนเดือนละ 242 บาท ด่วนยืมเงินพิเศษสำหรับผู้มีบัตรคนจนอนุมัติเลย 50,000 ผ่อนเดือนละ 242 บาท เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสินเชื่อดีๆที่ไม่อยากให้พลาดเลยสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะตอนนี้ออมสินมีโครงการสินเชื่อใหม่ให้กู้ยืมเงินพิเศษสำหรับผู้มีบัตรคนจน อนุมัติเลย 50,000 ผ่อนเดือนละ 212 บาท ออมสินปล่อยกู้ให้กู้ยืมเงินสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สร้างอาชีพเพิ่มรายได้วงเงินกู้ 50,000 บาท ผ่อน 3-5 ปีดอกเบี้ย 0.75 ต่อเดือน ใช้บสย.ค้ำประกัน กู้ 10,000 บาท ผ่อนขั้นต่ำ 212 บาทต่อเดือน ผู้อำนวยการธนาคารออมสินชาติชาย พยุนาวีชัย เผยว่า ตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติช่วยเหลือผู้ที่มีความยากจนที่ลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการรัฐจำนวน 11.4 ล้านราย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการจัดทำแผนการใช้ชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดียั่งยืน โดยมีผู้แจ้งต้องการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจำนวน 1.4 ล้านรายกับธนาคารออมสิน ซึ่งธนาคารออมสินได้ออกมาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยการเป็นแหล่งทุนให้เงินกู้ยืม ให้ยืมเงิน สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นำไปเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ ประกอบอาชีพเสริม โดยสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ สำหรับสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้วงเงินกู้ไม่เกินรายละ 50,000 บาท ผ่อนชำระ 3-5 ปี เป็นการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยงวดรายเดือน สูงสุด 60 งวด อัตราดอกเบี้ย 0.75% ต่อเดือน กรณีกู้ 10,000 บาท ผ่อนชำระขั้นต่ำงวดละ 242 บาทต่อเดือน กรณีกู้ 50,000 บาท ผ่อนชำระขั้นต่ำงวดละ 1,209 บาทต่อเดือน นำเงินกู้ไปเพื่อประกอบอาชีพใหม่อาชีพเสริม เช่น งานค้าขายหรืองานบริการต่างๆ โดยผู้กู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสัญชาติไทย อายุครบ 20 ปี เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาผ่อนชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 70 ปี มีการประกอบอาชีพ มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ และการค้ำประกันใช้บรรทัดฐานประกันสินเชื่ออุตสาหกรรม ขนาดย่อม บสย.เป็นผู้ค้ำประกัน พร้อมทั้งเตรียมเอกสารยื่นกู้ได้แก่ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูปถ่าย สถานที่ประกอบอาชีพ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝาก และเอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ